ที่นี่นะคะ ท้องนาคาเฟ่นนทบุรีค่ะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ท้องนาคาเฟ่นะ เรามาดูกันว่าท้องนาคาเฟ่ที่นนทบุรีมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา
พวกเรา
เอ
เอทู
ทูเอ็น Channel
เอ็น Channel ค่ะ นะคะนี่นะคะ พวกเรากำลังอยู่ที่ท้องนาคาเฟ่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแมสออกก่อน ใส่แมสแล้วฟังไม่รู้เรื่องนะ นี่นะคะ ท้องนาคาเฟ่ นี่ ตอนนี้เรามาตอนเย็นนะ ตอนเย็นจะอากาศดีนะคะ แล้วก็ตอนเช้าที่นี่เปิดเก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็ปิดตอนทุ่มหนึ่ง นี่เป็นเมนูอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ เราต้องไว้ถ่ายรูปก่อน โอเค หยุดแป๊บหนึ่งนี่นะคะ เป็นซุ้มทางเข้านะ นี่ ตรงไปเลยนะคะ มีเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ เอาขวาก่อน ขวา ขวาก็จะมี เป็นรังนก อ่า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ คือที่นี่อ่ะจะมีเป็นซุ้มๆด้วยนะคะ แต่ว่าคนจะเยอะมากนะ มีเป็นซุ้มแล้วก็มีเป็นโซนที่นั่งอย่างนี้นะคะ คือเป็นท้องนาคาเฟ่ของจริงนะ เพราะว่าทุ่งนาเต็มเลยนะคะ แนะนำให้มาค่ะ
Okay.
ตอนเช้าๆนะคะ เขาเปิดเก้าโมง เช้าโมง เช้าเก้าโมงถึงสิบโมงจะไม่ร้อนนะ แล้วก็มาตอนเย็นๆนะคะ หลังห้าโมงเย็นนะ อ่า นี่นะว่าจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ เป็นจุดแบบว่าไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ นี่ เป็นหัวใจ ได้ยินเสียงอึ่งอ่างไหม คือข้าวที่นี่กำลังจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังเขียวเลยสวยมากนะคะ เขียวขจี กำลังจะออกรวงแล้ว เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะหนึ่งเอายังเอายัง ถ่ายรูปก่อนเร็วไม่ได้ครับ นี่มุมนี้ก็สวยนะเนี่ยว่านาวาบอกจะขึ้นจักรยาน จะขึ้นได้ยังไงล่ะอ่า เราได้ที่นั่งแล้วนะคะ เราในนั่งเป็นซุ้มๆนะ คือต้องรอคิวหน่อยเพราะว่าที่นี่คนเยอะนะคะ นี่ธดาคุยกับฟางเหรอคะธดาคุยกับฟาง อ่าโอเค นั่งแล้วนั่งมาถ่ายรูปให้เร็ว ตอนนี้นะคะ อากาศดีมากนะคะ นี่ประมาณหกโมงเย็นนะ แล้วเขาก็จะเปิดไฟแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่เขาเอาไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ เนี่ย อันน่ะฝั่งนู้นเขาเริ่มเปิดไฟแล้วเห็นไหมคะน่ะ อ่านี่นาวาเขาจะ <laughs> ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนู้นนะ นู่น นี่แล้วก็ตรงนี้มีเตียงนะคะ แล้วก็มี มุมนี้ก็สวยดีนะ <laughs> นาวานาวา คือขึ้นนะไม่เท่าไหร่นะ แต่พอตอนลงเนี่ยก็จะแบบว่าเสียวๆนิดนึงนะคะ
มาเร็วค่ะมา
<laughs> เราจะพานาวาขึ้นก่อน เพราะว่านาวาไม่กล้าขึ้นเองนะ
Okay.
ไม่พี่ละคร
นาดา นาดาจะขึ้นด้วยนะ แต่ว่าขอทีละคนทีละคน โอ้โห สูงจริงนะ สูงจริง
เราเอาแค่นี้
อ่า นี่นะคะ อันนี้คือ มุมสูงนะ มุมสูงของท้องนาคาเฟ่นะคะ เราอยู่บน
สุด
จุดสูงสุดเลย <laughs> นี่นะคะ ว้า
คุณแม่ครับลงไปข้างล่าง
ว สวยสุดยอด
ลงนะครับ
<laughs> ว่าเขาอยู่บนจุดสูงสุดเลยนะ เราอยู่ที่ท้องนาคาเฟ่นะคะ นนทบุรีนะ เอ้บ๊ายบายครับ โอ้สั่งปีกปีกไก่ทอดมานะคะ ส้มตำตำไหลบัวยังไม่มานะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะ อันนี้เป็นฮันนี่โทสนะคะ นี่นาดาชิมแล้วนะ แล้วก็มีเป็นน้ำแดงโซดานะคะ
แค่นี้
คือที่เนี่ยเขาจะปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากนะคะนี่ อากาศดีนะ คือถ้าเป็นซุ้มๆอ่ะเขาจะมีพัดลมให้นะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้นะ ใครที่เอาที่ชาร์จแบตมาก็ชาร์จได้เลยนะคะนี่ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ค่ำๆ นี่ นี่นาดานาวาชิมแล้วนะคะ เป็นฮันนี่โทสนะ คือเป็นไงคะ อร่อยใช่ไหมคะ
คนที่ที่มาท้องนาคาเฟ่ควรสั่งฮันนี่โทส
ฮันนี่โทสนะ อืม ดูนาวา ท้องนาคาเฟ่นนทบุรี ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดเสียงกระดิ่งกรุ้งกริ้ง กดแชร์ กดไลค์ให้พวกเรา A2N Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ